สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่เชียงคา
เชียงคาน
น
วันนี้มากับน้องปามี่นะคะ แล้วก็ น้องอุ๋งอาย พี่อุ๋งอายไม่ได้มาเดินด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
พี่อุ๋งอายไม่ได้มาเดินด้วยนะคะ แล้วก็ มากับ ป้าต่อยนะคะ แล้วก็หนุ่มอาร์มก็มานะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปปามี่คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปขอหวยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้เราจะพาไปเดินเที่ยวที่ถนน คนเดินเชียงคานใช่ไหมไปหาของกินใช่ไหม
เชียงคาน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอเคแล้วปามี่ทำอย่างนี้ ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
โอเคตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ไหนปามี่ เอาว่าทำไม
<laughs>
อะไรฮะ
โอ๊ยมันมืดไม่เห็นเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไปไหนกัน
ไปไหนปามี่ให้ปามี่บอก
ไปตลาดเชียงคาน
ไปเชียงคาน
ไปเขาเรียกว่าถนนคนเดินเชียงคานบอก
เดิน
ครับ
ถนนคนเดินเชียงคาน
ถ้าไม่มาที่นี่ก็มาไม่ถึงนะ
ถ้าไม่มาที่นี่ใช่ค่ะก็มาไม่ถึง
<laughs>
กับป้าต่อยป้าต่อยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยห้องพักหลายเนี่ย
ไปเดินเที่ยวกันนะคะ
บอก ค่ะ
ไปหากินค่ะ
รถ
เดี๋ยวลบรถก่อน
ปามี่ระวังรถเด้อ
อยู่ข้างหลังพี่น้ำเนี่ย
ถนนคนเดินเชียงคาน
วันนี้มาแบบ
ครับ
ชิลๆค่ะ มาแบบไล่ไก่ ชิลๆ
<laughs> ชิวชิว
ใครเป็นคนพามานะ
อ๋อ ปามี่เหรอ
ปามี่พามาใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ห้อย
ใคร
พี่อุ๋งอายไปไหนเดี๋ยวถ้า FC ถามพี่อุ๋งอายไปไหน
เรื่องไอปวดขาไม่มา
พี่อุ๋งอายปวดขานะคะ
เล่นกีฬาเยอะค่ะ
เล่นกีฬาเยอะนะคะ เพื่อนนอนอยู่ที่ห้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงอย่างเนี่ยพี่อันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกพี่
ใกล้แล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวทำไมมีคนสูงๆเดินน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ คนสูงมาก
เฮ้ยไหนไหนไหน ไหน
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 ไปค่ะ
<laughs>
ปามี่ ตัวอะไร ไม่อันนี้ตัวอะไร <laughs> ปามี่ตัวอะไร
อุ้ย
ปูนา เขาไปทางไหนก่อนนี่
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะพี่น้ำตัวอะไรอ่ะ พี่น้ำสีตาโขนนั่นนั่นนั่นสีตาโขน
ไหน เออ
อาใคร
<laughs>
เอาใช่ไผนี่
โทรหากันเอาเด้อ
อ้าว
บ่ได้โทรหาไผดอก ปามี่พ่อจะหนีแล้ว
<laughs> ให้ปามี่ถือกล้องให้นะคะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหมเนี่ย
<laughs> เห็นไหมเนี่ย
เห็น
ป้าเราจะไปทางไหนก่อนกัน
ทางนู่น
เราไปทางไหนก่อน
ไปทางนู้น
ใช่
ไปค่ะ ฝั่งนู้นคนเยอะ เชียงคานอุ้ยนี่ไงปามี่ร้านชุดน่ะ
กระเป๋าสวย
กระเป๋าสวย
ฮัลโหล
เอาตัวนี้ อุ้ยอันนี้ก็สวย ปามี่ดูอะไร อันนี้เขาเรียกตัวอะไร
แมวเหมียวค่ะ
แมวเหมียว
อร่อยดีไม่มีคิว
<laughs>
<laughs>
คนเยอะมาก
อะไรนะ
เขาเล่นพิน
เอาปลามีดล่ะ
นี่
ไปเดิน
พี่น้ำน้องเตะหนู
มานี่เลย <laughs>
ป๊าป๊าเขาอุ้มน้องใช่ไหมน้องที่พูดได้แล้วแหละ
น้องไม่เห็น
แต่น้องเอาเท้ามาเตะหนูโอ้โหเจ็บเลยอ่ะ
กินอะไร
ของไม้เหรอ
กินอะไร
ไม่รู้ค่ะ
เร็วๆตอบมีไมค์อยู่เนี่ย
ไม่รู้
รถด่วนปาไม่กินรถด่วน
รถด่วน
ไม่รู้จักรถด่วน
ยกไม้ดูที่รถด่วน
นี่
วันนี้มาที่ถนนคนเดินนะคะกินรถด่วนนะคะ
รู้จักรถด่วน
รถด่วน
ไปเลย
นานได้แล้วจ่ายตังค์
20 บาทนะคะ
นั่นเอากับย่าต่อยเดียว รถด่วน
เอาข้าวกี่
ส่วนย่าต่อยกินอะไร
ไม้เท่าไหร่นะ เอากินข้าวกี่ไหม
เนี่ย
ร้อนๆนะ อย่างนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเอาชิมอีกครั้งนะ
ไปเดินก่อน เป็นไง
<laughs> ไป
มันนัว
มันนัวๆมาเรื่อยๆก็จะ เจออันนี้เขาเรียกอะไรน้ำโขงไหมเนี่ยปามี่
โอ้
ฮะ น้ำโขงไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไหนเราเดินมาดูดิ
ฮึฮึฮึ อีหยังนั่นน่ะ
เป็นเรือข้ามไปทางนู้นเหรอ
ไฟขาวๆอ่ะ
อันนั้นจะเป็นน้ำโขงแม่น้ำโขงหรือเปล่า อุ้ยเขาดูเขามานั่งเอาเขาเอาสารมานั่ง
เฮ้ยมาน้อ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 ย
คนก็มานั่ง ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เอาบะหมี่กิน
มองไม่เห็น
รสจัด
ยำหอยนางรมค่ะ หอยตัวใหญ่มาก
แสดงว่าน้ำมันเหี่ยลงนี่
ยืนกินค่ะ แบบยืนกิน ยำหอยนางรมยืนกินนะคะ เอา จะไปไหน
ไป เอาเงินให้หุ่นค่ะ
ไปเดินนำหน้าเลยค่ะ
<laughs>
เดินนำหน้าเลยค่ะ
หัวหุ่นมันจอกแจ๊ก
ชิมหน่อย เอา ปามี่ถือกล้องให้หน่อย เอามันไม่สว่างเลย
บอสนึกว่าหมูปิ้ง โอ้อันนี้ใบยัง
อุ้ย <laughs> มันสว่างไหม
สว่าง
ปามี่ต้องมายืนตรงนี้ เมี่ยงคำนะคะ เอาขยับมาก่อน อร่อยออกหวานหวาน เปรี้ยวๆ
ไปหยอดให้หุ่นกัน
ไปค่ะ
หุ่นค่ะ
อย่าโป๊ะอย่าโป๊ะ ไปเอาไปให้ เร็ว
รถ
ไป
รถ
ไปแม่
รถ ไปด้วยกันหนูจะ
ไม่ไป พี่จะยืนอยู่ตรงนี้ไปกับย่าต่อยไป
อ่ะเดี๋ยวยืนถ่ายกัน นะ เออ
<laughs> ยืนตรงนั้นเขาน่ะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ นี่อันนี้ไม่ให้เหรอที่เขาทำมือสองนิ้วใส่ปามี่อ่ะ จำได้ไหม
เอาแท้ๆนะย่านเดี๋ยวบัด
<laughs> นะ
จะไม่ห้าใส่
กินเมี่ยงคำ เป็นไหน
เมี่ยงคำอร่อย
แม่
แซ่บ ใครอยากจะกินเมี่ยงคำ มาที่ถนนคนเดินเชียงคาน
<laughs>
ยูทูบมันดื้อ เบิดวะ
อ่ะชิมเนื้อกินเนื้อ
นี่ค่ะ
อร่อยหวานชื่นใจ
นี่ดูดู อร่อยมากค่ะ
เอาเสื้อหนูไปใส่
ปามี่มาชิมทองม้วนหน่อยเร็ว
เตรียมมาอยู่แต่มัน
เอามาชิมทองม้วนให้พี่หน่อย
ฝ้ายเอา 50
นี่แวะซื้อเมี่ยงคำ
ใหม่ๆจะอร่อยนะคะหอม
ไปบ้านผาแดงนั่นแหละพี่เบนจะเป็นคนบ้านผา
ใส่อะไรบ้างคะเนี่ยอันนี้
หลายอย่างมากเลยนี่
มะนาว มีพริก โอ้ยเหรียญเนี่ยบ่แมนนะคะเหรียญไม่ได้ใส่นะคะเหรียญไม่ได้ใส่ <laughs> เหรียญไม่ได้ใส่ลงไปด้วยนะคะ
แถมตังค์ให้ด้วย ร้านนี้แถมตังค์ให้ด้วย
อะไรนั่นค่ะ
น้ำจิ้ม
อ๋อ น้ำจิ้ม
มันหมดพอดีก็เลยเติมมาค่ะ
ขิงหอม ถั่วลิสง ได้มาแล้วขนมเขาเรียกขนมอะไรปามี่ทองม้วน
ทองม้วนมะพร้าว
ทองม้วนมะพร้าวสดนะคะ <laughs> มันโอ้มะพร้าวอ่อนนี่เป็นยังไง
เฮ้ยอร่อยไหม
เป็นยังไง เป็นยังไง
อร่อย
<laughs> ร้อน <laughs> อุ้ยระหว่างที่เรา นี่เราก็รอเมี่ยงคำ ปามี่กินยัง เมี่ยงคำอ่ะกินแล้ว ห่อสดๆเลยนะคะ อ่ะหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อย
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 <laughs>
ปามี่กินข้าวโป่งไหม
ทางทอน
อ่ะปามี่มันลุกแล้ว
อยากได้ซากุชิ
กรอบ ข้าวโป่งเขาเรียกว่าข้าวโป่งมันบ่ภาษากลาง ภาษากลางเรียกว่าข้าวโป่งนะคะ
มีข้าวแตน
มีข้าวไหม ข้าวโป่งกรอบกรอบ
ไม่
อุ้ย
ร้าน
เล่นไปเล่นมาได้อะไรคะ ได้อะไรคะเนี่ย ได้อะไร <laughs> เดี๋ยวว่าหืออะไรคืออะไรคืออะไร
ของเล่นค่ะ
คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรคะ
สกุชชี่
สกุชชี่นะคะ มันจะเป็น กินไม่ได้ใช่ไหม
กินไม่ได้ค่ะ นี่นะ
ไม่ได้สวัสดีแล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะปามี่เนาะ
จบแล้วค่ะ
<laughs> เพราะว่าตลาดเชียงคานนะคะเขากำลังจะปิดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ จะกลับไปหาพี่สาวค่ะ
มัน จะกลับไปหาพี่สาวเนาะพี่สาวเธอ
เดี๋ยวพี่สาวรออดตายค่ะ
อุ้ย <laughs> ว้าวไป <laughs> พี่สาวรอกินข้าวพี่สาวคือพี่ใครคะ
พี่อุ๋งอายค่ะ
พี่หงอายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะลากันไปที่ตลาดเชียงคานนะคะ ใครอยากมาเดินเล่นหาของกินก็มาได้นะคะ ที่เชียงคาน <laughs> นะคะนี่ คน ก็บางเบาแล้วนะคะ เพราะว่ามาตอนแรกนะคะ ประมาณ 1 ทุ่มคนเยอะมากนะคะ วันนี้ก็จะขอลา FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
น้องน้ำ Channel ค่ะ
แล้วก็ทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง ป้าต่อย
ป้าแต่คนมีเซน
แล้วก็บ่าว
บ่าวแพ็ก Channel
หนุ่ม
หนุ่มอามคนเดิม
มาวิน
มาวิน Channel พ่อทองแหล่คนเดิมค่ะ
และ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ คืนนี้ บ๊ายบาย